สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พัดมาแนะนำตัวนี้นะคะ เป็นสเปรย์รักษาแผลสดค่ะ สเปรย์ดูแลแผลสัตว์เลี้ยงนะคะ ตัวนี้ช่วยลดแบคทีเรีย ปลอดภัย น้องเลียผิวได้นะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีสเตียรอยด์ แล้วก็ไม่มีน้ำมัน ทีทรี นะคะ ช่วยเรื่องของแผลติดเชื้อ แผลหนอง แผลผ่าตัด แผลสด เป็นสารสกัดจากธรรมชาติสมุนไพรค่ะ วิธีการใช้งานก็ง่ายนะคะ ใช้แค่พ่นบริเวณที่ต้องการ สองถึงสาม ครั้งต่อวัน แต่ก่อนที่จะใช้พ่นนะคะ ให้ทำความสะอาดแผลน้อง แล้วก็ตัดขนบริเวณที่เกิดแผลเนี่ยให้เรียบร้อยนะคะ ตัดแต่งให้เรียบร้อยก่อนค่อยใช้สเปรย์นะคะเพื่อนๆ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่มาแนะนำก็คือจะเป็นโฟมอาบน้ำค่ะ ดับกลิ่นตัว ตัวนี้ช่วยลดแบคทีเรีย น้องก็เลียตัวได้นะคะ เป็นโฟมอาบน้ำสูตรอ่อนโยนค่ะ อาบแบบแห้งนะคะเพื่อนๆ ฟองโฟมช่วยลดแบคทีเรียค่ะ ป้องกัน เอ่อ ลดคัน ป้องกันขนร่วงนะคะ ทำความสะอาดลดกลิ่นสาบโดยไม่ต้องล้างออกค่ะ สูตรสมดุลนะคะสำหรับแมวทุกสายพันธุ์เลยค่ะ ตรงนี้นะคะทั้งสองตัวนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้า พัดมีปักตะกร้าไว้ให้ที่ด้านล่างค่ะ สามารถเข้าไปกดสั่งซื้อได้นะคะ ลองทดลองใช้ดูค่ะ นี่ของน้องแมวนะคะ โฟมอาบน้ำค่ะ ตัวเขาจะไม่มีกลิ่นอับนะคะ ป้องกันขนร่วงด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ถูกใจคลิปนี้รบกวนกดถูกใจ คอมเมนต์ บันทึก กดแชร์ และกด repost ให้พัดด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาสินค้าดีๆมารีวิวใหม่ค่ะ วันนี้เท่านี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ